หนึ่งสิ่งที่จะทำให้คนหยุดดูคลิปเราครูแจ๋มนะคะ ซี อี โอ แบรนด์ดารา และเป็นครูสอนการตลาดบน TikTok ผลงานล่าสุดสามารถสร้างช่องผู้ติดตามนะคะ หนึ่งแสน คนและมีคนกดถูกใจนะคะ ล้านกว่าคนภายในเวลา หนึ่ง เดือน เล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่จะทำให้คนนะคะ หยุดดูคลิปเรานั่นก็คือแคปชั่นจะต้องเด็ดค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูแจ๋มเอาตัวอย่างการคิดแคปชั่นมาฝากทุกคนคำแรกค่ะ คือคำว่าแฉค่ะ เช่น แฉเคล็ดลับการลดน้ำหนัก แฉเคล็ดลับการขายของออนไลน์ ลองใช้คำว่าแฉนำหน้าประโยคของแคปชั่นคุณดูสิคะ รับรองว่าปังแน่นอน คำที่สองคือคำว่าจุดจุดจุดสองพันยี่สิบเอ็ด เช่น สูตรลับการขายของแบบฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเทคนิคการเล่น TikTok แบบฉบับ สองพันยี่สิบเอ็ด ลองใช้คำว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ตามหลังหน้าประโยค ครูรับรองเลยว่าทุกคนจะต้องแห่มาดูคลิปคุณแน่นอนค่ะ คำที่สามนะคะ ให้กันแบบรัวๆ คือคำว่าเทคนิค ทางลัด วิธี และก็สูตรลัดค่ะ ลองไปใช้ดูนะคะ คำเหล่านี้เป็นคำที่สะดุดตาคนและเป็นคำที่คนจะต้องหยุดดูคลิปคุณแน่นอนค่ะ ได้ผลยังไงนะคะ อย่าลืมเม้นต์มาบอกครูด้วยค่ะ ส่วนใครมีคำถามเกี่ยวกับการทำ TikTok นะคะ สามารถพิมพ์มาปรึกษาได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์นะ แล้วเดี๋ยวครูจะมาอัดคลิปตอบจ้า